สุดยอดไม้ตายลับของเผ่ามิงที่เนโกะมามูชิโมนักโมหนาว่ามันเนี่ยสุดแข็งแกร่งเลยจะเป็นอย่างไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับมังงะวันพีชตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตอนที่มันครบรสมากๆเลยนะครับแล้วก็มีประเด็นมีเรื่องให้เราพูดคุยนะครับกันมากมายเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในตอนนี้นะครับที่ผมบอกว่าครบรสนั้นนะครับเพราะว่ามันมีทั้งความสนุกความมันคือเอาง่ายๆนะครับมันแทบจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับที่แฟนๆวันพีชอย่างเราเนี่ยแทบจะพึงพอใจทั้งหมดเลยที่มีการปรากฏขึ้นในตอนนี้ซึ่งถามว่าจุดไหนมันพีคที่สุดเลยเนี่ยโอ้โหมันก็ตอบยากนะฮะในตอนนี้ว่าอะไรมันพีคที่สุดนะครับแต่ถ้าพูดถึงการจบตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นประโยคสุดท้ายที่เรียกได้ว่าก็น่าจะพีคพอตัวเลยแหละครับกับคำพูดของเนโกะมามูชิเพราะหลังจากที่ไคโดของเรานะครับได้ทำการแปลงร่างนะครับเป็นมังกรสุดแสนสง่างามแล้วก็ใหญ่โตนะครับบินขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วก็เหล่าก้าปลอกดาบแดงเนี่ยก็ทำการนะครับจับเนื้อมังกรของไคโดนะครับแล้วก็บินขึ้นไปด้วยแต่ว่าทางก้าปลอกดาบแดงนั้นนะครับทำการแผนซ้อนแผนอีกทีหนึ่งนะครับโดยการที่ว่าให้เหล่านะครับเผ่ามิงเนี่ยซ่อนตัวอยู่บนหลังคานะครับแล้วก็เนโกะมามูชินะครับก็พูดออกมานะครับด้วยหน้าตาแบบโคตรจะชั่วร้ายเลยนะครับก็บอกเลยเลยครับว่าค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้าคราบท้องฟ้ายังดูสดใสกลิ่นกัญชาโชยมาแต่ไกลเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงกัญชาของคาราบาวคือเผ่ามิงเนี่ยก็ไม่น่าจะมีการมาโกงกัญชากันอย่างแน่นอนด้วยสิ่งที่เฮียเนโกะมามูชินะครับได้พูดไว้ก็คือค่ำคืนนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับคืนนั้นวันนี้มันพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ก้อนเมฆนะครับมันไม่ได้บดบังพระจันทร์ด้วยซึ่งมันก็เป็นการจบตอนแบบค้างๆเลยนะครับแต่แน่นอนแหละว่าแฟนๆวันพีชนะครับที่ติดตามมานานก็คงจะรู้แล้วแหละครับว่าสิ่งที่เนโกะมามูชิพูดนั้นมันคืออะไรโดยสิ่งที่เนโกะมามูชินั้นนะฮะได้พูดก็คือนะครับมันเป็นไม้ตายลับนะครับของเผ่ามิงนะครับที่เรียกว่าร่างซูลองโดยปกติแล้วนะครับเผ่ามิงเนี่ยมันเป็นเผ่าพันธุ์นักสู้นะครับที่มีความแข็งแกร่งระดับสูงคือก่อนหน้านี้แฟนๆวันพีชหลายคนก็มักจะคุ้นชินเลยครับว่าเผ่ามนุษย์เงือกนั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งนะครับเวลาต่อสู้ก็จะมีพละกำลังเนี่ยที่มากกว่ามนุษย์ปกติแต่จริงๆแล้วนะครับเผ่ามิงเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากันเลยนะครับเพราะว่าเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์นักสู้แม้แต่เด็กทารกนะครับอาจารย์โอดะยังบอกเลยเลยครับว่ายังมีการต่อสู้นะครับมาตั้งแต่เด็กคือมันมีความเพียบพร้อมในการต่อสู้มาเลยโดยด้วยลุคน่ารักนะครับของเผ่ามิงนะครับจึงทำให้หลายคนก็ยังมองไม่ค่อยออกนะครับว่าเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยมันแข็งแกร่งเพียงใดคือคุณดูสภาพของไอ้เจ้าเบโปนะครับอย่างไอ้เจ้าเบโปเนี่ยมันไม่น่าจะไปสู้ใครได้ถูกไหมล่ะฮะซึ่งเผ่ามิงนะครับก็จะมีความหลากหลายนะครับเช่นบางคนก็เป็นหมาเป็นแมวนะครับก็คือเหมือนสองผู้นำนั่นแหละซึ่งพวกเขานะครับก็จะมีพละกำลังวังชาที่มากกว่าปกติ และพวกเขานะครับยังสามารถนะครับก็คือส่งกระแสไฟฟ้าได้นะครับซึ่งมันก็มีติดตัวกันหมดเลยนะครับเนื่องจากว่านะครับคนของพวกเขาเนี่ยสามารถสร้างนะครับกระแสไฟฟ้าในการโจมตีร่วมกับการต่อสู้ได้เรียกได้ว่าโหดเลยล่ะสำหรับร่างซูลองนะครับเราเห็นครั้งแรกเลยนะครับแบบเต็มๆเลยนะครับตอนที่ว่าแครอทนั้นนะครับก็คือช่วยพวกของลูฟี่นั้นในการหนีนะครับออกจากอาณาเขตของบิ๊กมัมหลังจากที่พวกลูฟี่นั้นนะครับทำการปั่นป่วนนะครับแล้วก็ล้มงานเลี้ยงน้ำชาของบิ๊กมัมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ทำการนะครับจ้ำอ้าวในการหนีการแต่สิ่งที่มันน่าเหลือเชื่อเลยก็คือบิ๊กมัมนะครับเขาสามารถขี่ก้อนเมฆนะครับก็คือสิ่งที่เขาเสกขึ้นมานี่แหละก็คือโพมิทิอุสอะไรพวกนี้นะครับในการที่สามารถเคลื่อนตัวมาในการตามล่าพวกลูฟี่ได้นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหากไม่ได้แครอทนะครับในการแปลงร่างเป็นร่างซูลองในตอนนั้นเนี่ยก็คงจะล่องจุนกันทางกวนนะครับก็คงทำให้กลุ่มโจรสลัดอย่างกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็คงไม่สามารถเดินทางมาต่อที่ประเทศวาโนะได้เหมือนทุกวันนี้โดยหลักๆแล้วนะครับหลักการของไอ้ร่างซูลองนี้เนี่ยแทบจะไม่แตกต่างนะครับจากลิงยักษ์ดราก้อนบอลเลยก็ว่าได้นะครับหากใครรู้กันดีช่องผมเนี่ยก็ทำดราก้อนบอลกันเยอะนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันไม่ต่างกันเลยนะครับคือผมคิดว่าโอ้โหมันแทบจะเป๊ะๆกันเลย คืออย่างแรกเลยนะครับไอ้พวกเผ่ามิงเนี่ยเวลาจะแปลงร่างเป็นร่างซูลองนะครับคือปกติแล้วเนี่ยหากไม่ได้รับการฝึกมานะครับพวกเขาเนี่ยก็จะแปลงร่างนะครับกันอย่างบ้าคลั่งเลย ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับแต่เนื่องด้วยว่านะครับเหล่าเผ่ามิงทั้งหลายเนี่ยก็รู้แหละครับถึงจุดอ่อนจุดนี้นะครับของพวกตนเอง พวกเขานะครับจึงทำการฝึกฝนอย่างหนักเลยนะครับเพื่อให้ตัวเองนั้นสามารถควบคุมนะครับร่างซูลองให้ได้ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าน้องแครอทของเรานะครับก็สามารถควบคุมได้นะครับจากการฝึกสอนนะครับของเฮียเพโดรนะครับเพื่อให้แครอทนั้นสามารถควบคุมตรงนี้ได้ คือมันจะเหมือนดราก้อนบอลเป๊ะๆเลยนะครับก็คือพวกโงกุลหรือเบจิต้าเนี่ยพอควบคุมได้แล้วแล้วก็นะครับก็สามารถควบคุมลิงยักษ์ได้ โดยเงื่อนไขนะครับการแปลงร่างเป็นร่างซูลองนั้นก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือจะต้องเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวง แต่ว่าหากค่ำคืนนั้นนะครับก็คือมีก้อนเมฆมาบดบังแล้วแล้วก็นะครับพวกทางด้านเผ่ามิงเนี่ยก็จะไม่สามารถนะครับในการแปลงร่างได้ พวกคุณก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าทางด้านเนโกะมามูชินั้นนะครับหรือทางด้านนะครับของอินุอาราชีนะครับที่สามารถต่อกรนะครับกับแจ็คได้อย่างสูสีเลยนะครับหากไม่ถูกโกงไว้ซะก่อนแล้วแล้วก็ก็คงจะไม่สามารถรู้ผลแพ้ชนะได้ ในเมื่อพวกเขานะครับสามารถแปลงร่างนะครับเป็นร่างซูลองได้แล้วแล้วก็นะครับความสามารถฝีมือของเขาเนี่ยมันก็คงจะทวีคูณนะครับความสามารถไปมหาศาลเลยในจะเป็นพวกเผ่ามิงนะครับที่มารวมตัวในตอนนี้คุณคิดดูนะครับว่าการได้เห็นร่างซูลองนะครับแบบเต็มไปหมดเลย ในการปะทะกับไคโดในครั้งนี้นะครับก็คงจะเป็นอะไรนะครับที่มันกันมากเลยแหละครับสำหรับแฟนๆวันพีชคงได้เห็นนะครับว่ามันเป็นสุดยอดมหาสงครามยังไงนะครับในการต่อสู้ ส่วนเรื่องที่ว่านะครับความสามารถมันเก่งกาจถึงขนาดที่ว่าสามารถล้มไคโดได้เลยหรือเปล่า โดยส่วนตัวก็ยังไม่น่าจะถึงนะครับถึงแม้ว่านะครับการแปลงร่างเป็นซูลองนะครับมันจะแบบว่าเพิ่มพลังความสามารถแบบทวีคูณ แต่นะครับมันก็ไม่ได้แบบว่าเวอร์วังนะครับถึงสามารถล้มไคโดได้ แต่การที่ว่ามีร่างซูลองหลาย ๆ ตัวนะครับก็คือจะเห็นว่าเผ่ามิงเนี่ยมันจะเป็นเผ่าพันธุ์นักสู้ใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าจะมีคนมาเยอะเลยนะครับที่เคยปรากฏก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกของชิชิเรียนเอยนะครับพวกสามทหารเสือนะครับอะไรพวกเนี้ย มันมีความแข็งแกร่งระดับสูงนะครับที่จะสามารถนะครับในการต่อกรนะครับกับไคโดไม่ได้หมายความว่าจะล้มไคโดได้นะครับแต่หมายความว่ามันก็น่าจะสร้างความรำคาญนะครับให้กับไคโดเพราะนี่นะครับก็คือเป็นไม้ตายลับสุดยอดแล้วนะครับของเผ่ามิงก็อย่างที่อินุอาราชิเคยพูดไว้แหละครับว่าตอนที่ว่าเขาเนี่ยก็คือถูกเจ้าแจ็คนะครับจัดการในตอนนั้นหากมาต่อสู้ใหม่แล้วแล้วก็นะครับเขาก็คิดว่าเขาเนี่ยสามารถต่อกรกับแจ็คได้นะครับเพราะว่ามันมีไม้ตายลับตรงนี้อยู่ก็อย่างที่เราเห็นเลยแหละครับกับการที่ว่าทางด้านของแครอทนั้นนะครับสามารถต่อกรนะครับยับยั้งบิ๊กมัมได้ถึงขนาดนั้นผมว่าโอ้โหก็คือมันเป็นแค่เด็กฝึกหัดนะไม่ได้มีความสามารถระดับสูงนะครับเท่ากับเหล่าผู้นำนะครับอย่างอินุราชิแล้วก็ทางด้านเนโกะมามูชิคิดดูแล้วกันว่าถ้าสองคนนี้นะครับแปลงร่างและทำการต่อสู้นะครับความสามารถนั้นมันจะแข็งแกร่งนะครับเกินกว่าที่พวกเรานะครับคาดคิดมากแค่ไหนเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนคิดว่าการที่ว่าเผ่ามิงนะครับใช้ไม้ตายลับนี่แหละในการที่จัดการไคโดจะสามารถจัดการได้หรือไม่เพราะว่าการแปลงร่างครั้งนี้นะครับก็คงจะเป็นไม้ตายสุดยอดแล้วแหละครับที่เผ่ามิงนะครับที่พอจะต้านทานทางด้านไคโดและต้องดูเลยครับว่าพวกเขานะครับจะสามารถนะครับประสบความสำเร็จได้ไหมในการแปลงร่างเพราะว่านะครับอย่าลืมนะว่าทางด้านไคโดนั้นนะครับการที่เขาเนี่ยสามารถบินได้นะครับเนื่องจากว่าเขานะครับสามารถสร้างก้อนเมฆแล้วก็เหยียบก้อนเมฆได้นะครับคือตรงเนี้ยมันก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่น่าไว้วางใจนะครับว่าไคโดอาจจะทำสิ่งนี้หรือเปล่าในการบดบังนะครับพระจันทร์ยังไงบ้างซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันก็เป็นแค่ข้อสงสัยเล็กๆแล้วกันเนาะมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้แต่เป็นอันว่านะครับเราคงได้เห็นการต่อสู้ที่มันสุดมันนะครับเรียกได้ว่าการสู้กันแบบบิ๊กเบิ้มเลยนะคือไคโดเป็นมังกรบิ๊กบิ๊กนะครับแล้วก็ทางด้านของเผ่ามิงนะครับที่บิ๊กเบิ้มในการต่อสู้อีกเราคงจะได้เห็นนะครับขู่การสู้กันแบบอลังการคือฉากเนี่ยผมอยากดูในอนิเมะเลยนะเพราะว่าถ้าอนิเมะได้ทำขึ้นมาแล้วแล้วก็นะครับก็คงจะอลังการน่าดูนะครับให้พวกเราได้รับชมและแน่นอนแหละครับว่าใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณช่วงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นการพูดคุยนะครับเกี่ยวกับประเด็นในมังงะวันพีชเยอะหน่อยนะเนื่องจากว่านะครับมันมีประเด็นให้เราเนี่ยได้พูดคุยกันเยอะมากๆเลยก็เดี๋ยวจะทำสลับนะครับกับเรื่องอื่นนะครับให้ทุกคนได้รับชมคลิปนะครับแบบหลากหลายฝากไปด้วยแล้วกันนะครับหากใครที่กด Subscribe นะครับอย่าลืมนะกดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและหากพวกคุณนะครับไม่กดกระดิ่งกันนะครับผมบอกเลยเลยครับว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ๆคลิปด่วนๆนะครับก็จะพลาดนะครับความสนุกเหล่านี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ